สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มากับ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น ห้า เค วี เอ Servocon นะคะ บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะ ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคานี้นะคะบอกเลยว่าส่งฟรีนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไฟนิ่งมากนะคะ สามารถที่จะใช้งานนะคะ กับพวกเครื่องเสียงได้ เครื่องมือแพทย์ได้นะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยอยากได้เครื่องกันไฟตกนะคะ ไปคุมเครื่องเสียงนะคะ คุมมิกต่างๆเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้เอาไปคุมได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยปรับไฟไว เพิ่มไฟเร็วนะคะ รีวิวการใช้งานเนี่ยก็คือมีเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานที่รีสอร์ท โฮมสเตย์ ห้องพัก หรือว่าใช้คุมเครื่องเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้ง หนังกลางแปลง หนังตะลุงนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้ที่วัดเนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้งานได้นะคะ ปรับไฟไว เพิ่มไฟเร็วอย่างแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ใช้แล้วกันนะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ ที่ไฟนิ่งๆ ไฟสวยๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะมีหนึ่งหน้าจอนะคะ ที่แสดงสถานะไฟเข้าและไฟออกให้นะคะ ไม่ว่าไฟจะตกเท่าไหร่ ไฟจะเกินเท่าไหร่ สามารถที่จะดูได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ หน้าจอเนี่ยจะแสดงสถานะนะคะ ตลอดเวลาให้เราดูนะคะ ว่าตอนนี้ไฟเข้ามาเท่าไหร่ ไฟออกเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าใครจะเอาไปใช้นะคะ ในสวนนะคะ คุมในบ้านนะคะ ปั๊มน้ำมอเตอร์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ หรือจะคุมแอร์นะคะ ก็สามารถคุมได้นะคะ เอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะคุมเกี่ยวกับอ่ามอเตอร์นะคะ ในโรงน้ำนะคะ ผลิตน้ำ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะ กับเครื่องรีดยาง เครื่องสับหญ้านะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะคะ คุมในฟาร์ม คุมในออฟฟิศนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย สเปคเครื่องนะคะ ก็สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์ค่ะ ปรับและเพิ่มไฟไวออโต้อัตโนมัติทันใจอย่างแน่นอนนะ ไฟตกไฟเกินไฟกระชากบ้านอยู่ปลายสายควรจะมี แก้ปัญหาให้ได้นะคะ บอกว่าแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำ ไฟตกบ่อย ไฟตัดบ่อยนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เนี่ย ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S I D R G R W E N ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตก ห้า เค วี เอ นะคะ บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ